สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้วันจันทร์ที่ 13 ธันวาคมนะคะ เวลา 9.30 ถึง 10.30 น.ค่ะ เราจะมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือหน่วยที่ 7 นะคะ เรื่องของรูปหลายเหลี่ยมนะคะนักเรียน โดยคุณครูผู้สอนค่ะ คุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนกันในหัวข้อที่ 3 นะคะนักเรียน นั่นก็คือการหาความยาวรอบรูปนะคะของรูปหลายเหลี่ยมกันค่ะ การหาความยาวนะคะรอบรูปนะคะของรูปหลายเหลี่ยม การหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมทำได้ง่ายๆเลยนะคะนักเรียน เราก็จะทำการหานะคะโดยนำความยาวของด้านทุกด้านนะคะของรูปหลายเหลี่ยมมารวมกันคำว่ามารวมกันก็คือให้นักเรียนเอามาทำอะไรกันคะนักเรียน เอามาบวกกันนั่นเองนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม ครูกำหนดรูปหลายเหลี่ยมมาให้นักเรียนนะคะนักเรียน เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7แสดงว่าเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมถูกไหมคะ เราจะมาหาความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยมรูปนี้กันนะคะ ซึ่งครูบอกแล้วว่าการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมทำได้โดยนำด้านแต่ละด้านมาบวกกันถูกไหมคะ ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปเจ็ดเหลี่ยมนี้ก็หาได้จากการนำด้านแต่ละด้านมาบวกกัน ซึ่งด้านแต่ละด้านมีความยาวนะคะ A ไป B 8 เซนติเมตร B ไป C 2 เซนติเมตร C ไป D 5 เซนติเมตร D ไป E 6 เซนติเมตร E ไป F 5 เซนติเมตร F ไป G 4 เซนติเมตร และสุดท้าย G ไป A ยาว 3 เซนติเมตร ถูกไหมคะนักเรียน แต่ละด้านมีความยาวดังที่ครูบอกไป เราก็เอามารวมกันก็คือเอามาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ 33 เซนติเมตร แสดงว่าความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมรูปนี้ ก็จะมีความยาวเท่ากับ 33 เซนติเมตรนั่นเองค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ในเรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม จากโจทย์นะคะ รูปหลายเหลี่ยมรูปนี้มีชื่อว่ารูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ด้าน แสดงว่าชื่อของมันก็คือรูปหกเหลี่ยม เราจะหาความยาวรอบรูปของรูปหกเหลี่ยมรูปนี้ เราก็จะหาโดยการนำด้านแต่ละด้านมาบวกกันทุกด้านถูกไหมคะ ซึ่งนะคะ จากตัวอย่างนี้โจทย์กำหนดมาให้ว่า ความยาวจากกไปขอยาว6เซนติเมตร จากขอไปคอนะคะ จากขอไปคอ ไม่ได้บอกมา แต่ให้สัญลักษณ์มาซึ่งเราเรียนไปแล้วเห็นไหมคะนักเรียนตรงนี้นะคะ แสดงว่าด้านขอไปคอก็ยาวเท่ากับด้านกอไปขอ ซึ่งด้านขอไปคอก็จะยาวเท่ากับ6เซนติเมตรเช่นเดียวกันถูกไหมคะ คอไปงอ ก็จะยาว6เซนติเมตร งอไปจอก็6เซนติเมตรถูกไหมคะ จอไปฉอก็6เซนติเมตร ฉอไปกอก็ยาว6เซนติเมตร แสดงว่าความยาวรอบรูปหลายเหลี่ยมรูปนี้ ก็จะหาได้จากการนำเอา6มาบวกกันทั้งหมดกี่ครั้งคะนักเรียน บวกกันทั้งหมด6ครั้งเพราะมีทั้งหมด6ด้านถูกไหมคะ หรือนะคะเราจะไม่เอา6มาบวกกัน6ครั้งจะเสียเวลาในการคิดนะคะ เรานำ6มาคูณ6ก็ได้ถูกไหมคะ การบวกเลขด้วยจำนวนที่เท่าๆกัน มันก็คือการคูณถูกไหมคะนักเรียน ก็นำ6คูณ6นะคะ ความยาวแต่ละด้านคือ6เซนติเมตร ยาวด้านละ6เซนติเมตรมีทั้งหมด6ด้านก็คูณ6เข้าไป เราก็จะได้ความยาวรอบรูปหลายเหลี่ยมออกมาเท่ากับ36เซนติเมตรนั่นเองค่ะนักเรียน ตัวอย่างต่อไปค่ะนักเรียน การหาความยาวของรูปหลายเหลี่ยมที่กำหนดให้ จะเห็นได้ว่ารูปหลายเหลี่ยมที่กำหนดให้นะคะ เป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน มีทั้งหมดกี่ด้านคะ1 2 3 4 มีทั้งหมด4ด้าน แสดงว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดรูปสี่เหลี่ยมถูกไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีความยาวรอบรูปเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอาความยาวด้านแต่ละด้านมาบวกกัน จะเห็นได้ว่าจากตัวอย่างนี้นะคะ รูปที่กำหนดให้มาคือ ด้านนอหนูนะคะสอเสือ มีความยาวคือ 2.8 เซนติเมตร ด้านสอเสือไปด้านออ่าง มีความยาวรอบรูปมีความยาวเท่าไหร่คะนักเรียน สอเสือไปออ่าง สัญลักษณ์คือ 1 ขีดเห็นไหมคะ สัญลักษณ์คือ 1 ขีด ซึ่งเหมือนกับด้านนอหนูไปสอเสือ แสดงว่ามีความยาวเท่ากัน นั่นก็คือ 2.8 เซนติเมตร ถูกไหมคะ ต่อไปด้านออ่างมาวอแหวน ออ่างมาวอแหวนยาว 5.5 เซนติเมตรนะคะ 5.5 เซนติเมตร มีสัญลักษณ์คือ 2 ขีดตรงนี้ เหมือนกับด้านวอแหวนไปนอนหนูก็มี2ขีด แสดงว่าด้านวอแหวนไปนอนหนูก็มีความยาวเท่ากัน นั่นก็คือ 5.5 เซนติเมตร ถูกไหมคะ 5.5 เซนติเมตร ดังนั้นเราได้ความยาวด้านทุกด้านมาแล้ว เราก็จะมาหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ โดยการนำด้านแต่ละด้านมาบวกกัน ถูกไหมคะ เราก็เอา 2.8 บวก 2.8 5.5 บวก 5.5 นะคะ บวกกันนะคะ เราก็จะได้ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนี้ออกมา เท่ากับ 16.6 เซนติเมตรนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ตัวอย่างการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมที่กำหนดให้มานะคะ เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน เราก็ดูว่ามีทั้งหมดกี่ด้านใช่ไหมคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ด้าน แสดงว่ารูปหลายเหลี่ยมรูปนี้นะคะ เรียกว่ารูปแปดเหลี่ยม เราจะหาความยาวของรูปแปดเหลี่ยมก็เอาความยาวด้านแต่ละด้านมาบวกกัน ซึ่งความยาวด้านแต่ละด้านมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 4.2 เมตร ถูกไหมคะ มีความยาวด้านก็คือแต่ละด้านเนี่ยยาวเท่ากันหมดเลยนะคะ ดูจากสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ มีความยาวด้านยาวเท่ากันทุกด้านเลย คือความยาวเท่ากับ 4.2 เมตร ดังนั้นการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม นั่นก็คือการนำด้านแต่ละด้าน ความยาวด้านแต่ละด้านมาบวกกัน ก็เอา 4.2 มาบวกกันทั้งหมด 8 ครั้ง เพราะว่ามี 8 ด้าน ถูกไหมคะ หรือวิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ การบวกด้วยจำนวนที่เท่าๆกันก็คือการคูณ ดังนั้นเราไม่เอา 4.2 มาบวกกันทั้งหมด 8 ครั้งนะ มันเสียเวลาถูกไหมคะ เราก็จะเอา 4.2 มาคูณด้วยเลข 8 เพราะการเอา 4.2 มาบวกกัน 8 ครั้งก็คือการนำ 4.2 มาคูณ 8 นั่นเองนะคะนักเรียน ก็จะได้คำตอบที่เท่ากันก็คือ 33.6 เมตร ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปแปดเหลี่ยมรูปนี้ก็จะยาวนะคะ ความยาวรอบรูปเป็น 33.6 เมตรนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะนักเรียน โจทย์ให้รูปนะคะ รูปนี้มานะคะนักเรียน แล้วให้เราหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ จะเห็นได้ว่ารูปหลายเหลี่ยมรูปนี้มีชื่อว่ารูปเจ็ดเหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยมนะ ก็ดูจากด้านเนาะว่ามันมีทั้งหมด7ด้าน ก็เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนั่นเองนะคะนักเรียน หาได้จากการนำด้านแต่ละด้านมาบวกกัน ด้านที่1 5 วา ด้านนี้นะคะ สัญลักษณ์เหมือนกับด้านนี้ ด้านนี้ก็จะยาว 5 วาด้วย ถูกไหมคะ ด้านนี้ 1 วา ด้านนี้ขีดเดียว ด้านนี้ก็เท่ากับอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้คือ 1 วา ถูกไหมคะ มีสัญลักษณ์ก็คือ 1 ขีดนะ มันก็จะยาว 1 วาเท่ากันนะคะ ต่อไปด้านนี้นะคะ มี 3 ขีดยาว 7 วา แสดงว่าด้านนี้มี 3 ขีด ก็คือมีความยาวเท่ากับ 7 วาด้วย ถูกไหมคะ และด้านสุดท้ายคือด้านนี้ยาว 4 วา ดังนั้นการหาความยาวรอบรูปนะคะ ของรูปหลายเหลี่ยม ก็คือรูปเจ็ดเหลี่ยมรูปนี้ ก็จะหาได้จากการนำด้านแต่ละด้านมาบวกกัน 5 บวก 1 5 บวก 5 บวก 1 บวก 1 บวก 7 บวก 7 บวก 4 ก็จะได้เท่ากับ 30 วานั่นเองค่ะนักเรียน มาดูข้อต่อไปนะคะนักเรียน หาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมค่ะ แต่นะคะโจทย์ไม่เหมือนจากข้อก่อนๆที่ผ่านมานะคะ โจทย์ถามอีกแบบหนึ่งค่ะนักเรียน จากรูปที่ให้มานะคะ โจทย์ถามว่าถ้ารูปนี้ที่ให้มาเนี่ยคะมีความยาวรอบรูป คือให้ความยาวรอบรูปมาแล้วคือเท่าไหร่นักเรียน 20 เมตร ผลบวกของด้านแต่ละด้านใช่ไหมนะคะ เท่ากับ 20 เมตร โจทย์ให้มาแล้วไม่ได้ให้หานะคะ โจทย์ถามว่าด้าน MA ยาวเท่าใด เราก็ไปดูรูปค่ะนักเรียน ด้าน MA ด้าน MA ก็คือด้านนี้ใช่ไหมด้าน MA คือด้านนี้ โจทย์ถามว่าจะยาวเท่ากับเท่าไหร่นะคะนักเรียน ซึ่งนะคะจากที่เราเรียนมาการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม ก็คือการเอาด้านแต่ละด้านมาบวกกันใช่ไหมคะจะได้ความยาวรอบรูปนะคะ แต่ในข้อนี้โจทย์ให้ความยาวรอบรูปมาแล้วคือ 20 เมตร ให้ด้านแต่ละด้านมานะคะ ให้ด้านแต่ละด้านมายกเว้นด้านเดียวคือด้าน MA ถามว่ายาวเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะในการหาความยาวรอบรูปของรูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมรูปนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยมเพราะมี 5 ด้านนะคะ 1 2 3 4 5 เห็นไหมคะเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะเป็นรูปห้าเหลี่ยมมี 5 ด้าน เราจะหาความยาวด้าน MA นะคะเราที่เราเรียนมาก็คือการหาความยาวรอบรูปก็คือการเอาด้านแต่ละด้านมาบวกกันใช่ไหมดังนั้นเราก็เอาความยาวของด้านแต่ละด้านเริ่มจากด้าน A ไป AT ก่อนเนาะ 2.4 เมตร บวกด้วยด้าน TH 3.6 เมตร บวกด้วยด้าน HS 5.7 เมตร บวกด้วยด้าน SM 2 เมตร ด้าน MA ความยาวด้าน MA เท่าไหร่เราไม่ทราบ เราก็ติดค่าไว้ถูกไหมคะว่าเราไม่ทราบนะคะ เมื่อรวมกันแล้วจะได้เท่ากับความยาวรอบรูปก็คือโจทย์ให้มานั่นก็คือ 20 เมตร จากนั้นนะคะนักเรียน เราก็เอาตัวเลขมาบวกกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ บวกกันแล้วเราจะได้เท่ากับ 13.7 เมตร ถูกไหมคะ บวกด้วย MA ซึ่งเราไม่ทราบว่ายาวเท่าไหร่ เท่ากับ 20 เมตร จากนั้นเราจะหาด้าน MA หาด้าน MA การหาด้าน MA ทำไง เราจะให้เหลือ MA อย่างเดียว เราก็ต้องย้ายข้าง 13.7 นะ บวก MA อยู่ใช่ไหม เมื่อย้ายมาทางขวามือมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นักเรียน กลายเป็นลบ ถูกไหมคะ ลบ 13.7 ก็จะได้เท่ากับ MA เท่ากับ 20 ลบ 13.7 ซึ่ง 20 ลบ 13.7 ก็จะได้คำตอบมา นั่นก็คือ 6.3 เมตรนั่นเอง ถูกไหมคะ เราย้ายข้างนะคะนักเรียน จะได้ความยาวของด้าน MA เท่ากับ 6.3 เมตรนั่นเองค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมข้อต่อไปนะคะ โจทย์ให้รูปหลายเหลี่ยมรูปนี้มา ซึ่งรูปหลายเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยม ถูกไหมคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ เพราะมีทั้งหมด4ด้าน โจทย์ไม่ได้หาความยาวรอบรูปนะ ในข้อนี้ โจทย์บอกว่าถ้ารูปนี้มีความยาวรอบรูป 24 เมตร ให้ความยาวรอบรูปมา ถามว่าด้านกอไก่งองูยาวเท่าใด กอไก่งองูยาวเท่าใดนะคะ ด้านไหนลูก กอไก่งองูก็คือด้านนี้ใช่ไหมคะนักเรียน ถามว่ายาวเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งด้านกอไก่งองูเนี่ยนักเรียนความยาวด้านจะเท่ากับด้านอะไรคะ จะเท่ากับด้านขอไข่คอควาย ถูกไหมนักเรียน ความยาวด้านเนี่ยจะเท่ากับด้านขอไข่คอควาย เพราะว่ามีสัญลักษณ์1ขีด ถูกไหมคะ 1ขีด ดังนั้นการหาความยาวรอบรูปหลายเหลี่ยมก็หาได้จากการเอาด้านแต่ละด้านมาบวกกัน เราก็เริ่มจากที่ด้านอะไรคะนักเรียน เริ่มจากที่ด้านกอไก่ขอไข่ 4.8 เมตรนะคะ และด้านงองูคอควายยาว 7.2 เมตร ซึ่งจดให้มาแล้ว แต่ด้านที่เรายังไม่ทราบก็คือด้านกอไก่งองู กับด้านขอไข่คอควาย แต่ด้านกอไก่งองูขอไข่คอควายเนี่ยมีความยาวเป็นไงกันนักเรียน มีความยาวเท่ากัน ถูกไหมคะ จากสัญลักษณ์1ขีดตรงนี้มีความยาวเท่ากัน เมื่อรวมกันแล้วจะได้ความยาวรอบรูปออกมาเท่ากับ 24 เมตร นะเมื่อเรานำตัวเลขนะคะมาบวกกัน 4.8 บวก 7.2 ก็จะได้เท่ากับ 12 กอไก่งองูบวกขอไข่คอควายเรายังไม่ทราบก็ติดค่าไว้เท่ากับ 24 เมตร เหมือนเดิมค่ะนักเรียนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ด้านกอไก่งองูบวกขอไข่คอควาย เท่ากับ 24 ลบ 12 เพราะเราจะย้ายข้างถูกไหมคะนักเรียน 12 บวกอยู่ซ้ายมือเป็นบวก มาอยู่ขวามือก็จะเป็นไงคะนักเรียน ก็จะเป็นเครื่องหมายลบถูกไหมคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายลบ ดังนั้นกอไก่งองูบวกขอไข่คอควาย จะเท่ากับ 12 ถูกไหมคะ จะเท่ากับ 12 เพราะ 24 ลบ 12 เท่ากับ 12 เมตร 2 ด้านรวมกันได้เท่ากับ 12 แสดงว่าแต่ละด้านนะคะจะมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่ ในเมื่อกอไก่งองูจะยาวต้องยาวเท่ากับขอไข่คอควาย ดังนั้นนะคะ ถ้าเราแทนกอไก่งองูเป็น 6 ถูกไหมคะ ขอไข่คอควายก็ต้องเป็นเลข 6 ด้วย 6 บวก 6 ก็จะเท่ากับ 12 ถูกไหมคะ ดังนั้นด้านกอไก่งองูก็จะมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 6 เมตรนั่นเองค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนะคะ ที่เกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมกันค่ะนักเรียน โจทย์บอกว่าถ้ารูปนี้มีความยาวรอบรูป 37 วา รูปนี้นะคะ ความยาวรอบรูปคือเอาด้านแต่ละด้านมาบวกกันเนี่ยได้เท่ากับ 37 วา ถามว่าแต่ละด้านยาวเท่าใด แต่ละด้านยาวเท่าใด มีทั้งหมดกี่ด้านคะนักเรียนดูก่อนเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมด 10 ด้านนะคะ แสดงว่าเป็นรูป10เหลี่ยมนะคะ รูป10เหลี่ยม สังเกตว่าด้านแต่ละด้านเป็นไงนักเรียน มีความยาวเป็นไงกันคะนักเรียน เท่ากันทุกด้านจากสัญลักษณ์ที่ให้มาตรงนี้ถูกไหมคะ ยาวเท่ากันทุกด้านเลยนะคะ มีทั้งหมด10ด้านยาวเท่ากันทุกด้านเลย แต่ไม่ได้ให้มาว่าแต่ละด้านยาวเท่าใด แต่รู้ว่าเมื่อเอาด้านแต่ละด้านมารวมกัน หรือมาบวกกัน10ครั้ง จะได้เท่ากับ37 ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้แต่ละด้าน ด้านแต่ละด้านรวมกันได้เท่ากับ37ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด10ด้าน แต่ละด้านยาวเท่าไหร่เราไม่รู้นะคะ เราไม่รู้ เราก็ให้เป็น x ก็ได้นักเรียน ให้เป็น x ก็ได้นะคะ เมื่อนำแต่ละความยาวแต่ละด้านเราให้เป็น x ใช่ไหม x คูณ10 เพราะมันมี10ด้าน ถูกไหมคะ x คูณ10จะได้เท่ากับ37ถูกไหมคะ แต่ละด้านยาวเท่าไหร่เราไม่รู้เราให้ค่าเป็นค่า x มีทั้งหมด 10 ด้านนะคะ ก็คูณด้วย 10 เท่ากับ 37 นะคะ ดังนั้นนะคะเราจะหาค่า x นักเรียน x ก็จะเท่ากับนะคะ ย้ายข้างค่ะ 37 ย้าย 10 มา มันคูณอยู่ก็ย้ายไปอะไรนักเรียน ย้ายไปหาร ย้ายไปหาร 37 หาร 10 ก็เข้าตรงนี้เลยแต่ละด้านยาวนะคะ 37 หาร 10 ก็จะได้คำตอบออกมาก็คือ 37 วานั่นเองค่ะนักเรียน เป็นไงบ้างคะนักเรียน การหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะนักเรียนให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เล่มที่2ค่ะนักเรียน เล่มนี้นะคะที่นักเรียนได้รับแจกไปนะคะ นักเรียนเราจะทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้กันนะคะ นักเรียน โดยให้นักเรียนนะคะเปิดไปที่หน้า 41 กับหน้า 42 นักเรียนหยิบหนังสือมาแล้วก็เปิดนะคะ หน้า 41 ก่อนค่ะนักเรียน เป็นเรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม เหมือนที่เราเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียน จากสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเราจะต้องหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม โดยการนำความยาวด้านแต่ละด้านมาบวกกันใช่ไหมคะนักเรียน ดูหน้า 41 ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า 41 ค่ะ จะเห็นได้ว่าหน้า 41 เนี่ย ความยาวด้านแต่ละด้านที่เราจะนำมาบวกกัน มีหรือยังคะนักเรียน ยังไม่มีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในหน้า 41 เนี่ยนักเรียนจะต้องวัดเองค่ะ ในการวัดนักเรียนจะต้องใช้ไม้บรรทัด นักเรียนเตรียมด้วยนะ นักเรียนต้องมีไม้บรรทัดนะคะ วัดหาความยาวนะคะ ด้านแต่ละด้านก่อนค่ะนักเรียน วัดความยาวด้านนะคะ วัดได้เท่าไหร่นักเรียนก็เขียนใส่ลงไปเลยค่ะ แต่ละด้านยาวเท่าไหร่ จากนั้นนักเรียนค่อยไปหาความยาวรอบรูปนะคะ ของรูปหลายเหลี่ยมที่โจทย์ให้มา หน่วยออกมาในการวัดหาความยาวด้าน หน่วยก็จะเป็นอะไรนักเรียน ใช้ด้านที่เป็นเซนติเมตรวัดนะคะ หน่วยก็จะออกมาเป็นเซนติเมตรนะคะ นักเรียนใช้ด้านที่เป็นเซนติเมตรนะคะ วัดได้เท่าไหร่นักเรียนก็เขียนกำกับไว้ในแต่ละด้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็หานะคะ ความยาวรอบรูปโดยเอาด้านแต่ละด้านที่นักเรียนวัดได้มาบวกกันนะคะ นักเรียน ส่วนหน้า 42 นะคะ นักเรียนไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดแล้วค่ะ เพราะว่าโจทย์ให้ความยาวด้านแต่ละด้านมาให้นักเรียนเลย นักเรียนสามารถหาความยาวรอบรูปหลายเหลี่ยมได้เลยนะคะ ในหน้า 42 นะคะ ในหน้า 42 นะคะ ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัด เพราะว่าโจทย์ให้ความยาวด้านแต่ละด้านมาแล้ว จะวัดเฉพาะหน้า 41 ค่ะ ที่ใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะนักเรียน ก็มีแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนทำด้วยกัน2หน้านะคะคือหน้า41กับหน้า42นะคะนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเหมือนเดิมค่ะนักเรียนถ่ายรูปหน้า41 42ส่งไปในโน้ตของวิชาคณิตศาสตร์นะคะในโน้ตวิชาคณิตศาสตร์วันจันทร์ที่13ธันวาคมนะคะสั่งวันที่13นักเรียนก็ต้องไปใส่ในโน้ตวันที่13นะคะใส่ให้ตรงกับงานที่ครูสั่งในแต่ละวันนะคะ นักเรียนคนใดที่สามารถถ่ายรูปขณะที่นักเรียนนั่งเรียนได้นักเรียนก็ถ่ายรูปตอนนักเรียนนั่งเรียนคณิตศาสตร์ไม่ว่าจะตอนทำแบบฝึกหัดหรือตอนนั่งเรียนก็ได้นะคะส่งเข้าไปในโน้ตด้วยนะคะเหมือนกับส่งแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนครูจะได้ทราบนะว่านักเรียนเรียนคณิตศาสตร์แล้วนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ